สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับลำโพง Marshall ตัว Emberton 2 นะครับ Emberton และ Emberton 2 คือ 2 ตัวนี้ใช้แบตเบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนโครงสร้างภายในทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่ อาจจะเป็นเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ แล้วก็ตัวอุปกรณ์บางส่วนนะครับ บนตัวเมนบอร์ดแล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ body ภายนอกเนาะแต่ภายในนี่ผมว่าพี่กับน้องนะครับพี่น้องฝาแฝดนะครับผมนะฮะโอเค วันนี้เรามาเปลี่ยนแบตเป็น Emberton 2 เนาะอันนี้ลูกค้า มาให้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับผมนะครับผมก็ถ่ายวิดีโอคลิปนะฮะเก็บไว้นะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆนะฮะได้มารับชมเนาะดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ เบื้องต้นนะฮะก็ดูการใช้งานก่อน ดูการใช้งานก่อนนะครับ เปิดได้ไหมนะฮะอาการตรงกับ ที่ลูกค้าแจ้งไหมนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูให้ดีนะครับ เช็คก่อนอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนนะครับนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาที่หลังเนี่ยมันจะพลาดนะครับ เราจะมีปัญหากับ นู้นแบบเอาของญาติหรือของเพื่อนหรือของลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรารีบเปลี่ยนเราไม่เช็คเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาภายหลังเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเขาเรียกอะไรอ่ะจะทำให้มีปัญหาปวดหัวนะครับ เช็คก่อนโอเค ตัวนี้เปิดได้อะไรได้ แต่ลูกค้าแจ้งว่าคือแบตเสื่อมนะครับ ก็คือเหมือนแบบอารมณ์แบบ ชาร์จเต็มแล้วเปิดได้แบบ 2-3 เพลงแบตหมด หรือว่าชาร์จได้ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแบตหมด ปกติมันต้องอยู่ได้หลายชั่วโมงหรือเป็นวันอะไรอย่างงี้เนาะนะฮะก็โอเค เดี๋ยวจะรอนานเนาะเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับเนาะจะได้แบบเดี๋ยวเพื่อนๆดูนานจะเบื่อๆนะครับเนาะเปลี่ยนเลยเริ่มจากนี้นะฮะ ไขควงจะมีตัวแฉก กับไขควงดาวนะครับไขควงดาวดาว6ดาว6แฉกเนาะ T8 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ ซ้ายมือแล้วกันนะครับเนาะด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แปะลิงก์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์สำหรับเลือกซื้อเนาะนะเดี๋ยวผมจะแปะสินค้าไว้ให้แล้วกันเนาะว่าเพื่อนๆลอง หรือหาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองกดเข้าไปเลือกดูก่อนแล้วก็ได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ ไม่เราไม่ซีเรียสแต่ว่าเราก็แปะไว้ตามธรรมเนียมนะครับผมนะฮะโอเค ไขควงแฉกแบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือเป็นแฉกธรรมดาก็ได้นะครับแฉกธรรมดาเอาเบอร์ที่มันเหมาะสมหน่อยนะครับ แล้วก็ไขควง T8 นะครับ ไขควงดาว T8 ไอ้ดาว6แฉก T8 นะครับโอเค แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ นี่นะครับ งานแท้นะครับของ Marshall Emberton 2 นะครับเดี๋ยวผมแปะ เลือกสินค้าแปะสินค้าไว้ให้เนาะที่ซ้ายมือด้านล่างนะครับผมนะฮะโอเค นี่เครื่องเรา test แล้วเปิดได้ปกติเสียบได้ฟังเพลงได้อะไรได้เนาะโอเค เอาเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะนะฮะ อึ๊บ แกะเคสนะครับ ออกเคสยางด้านในดูความสมบูรณ์นะครับเครื่องตัวนี้สวยงามมากนะครับ เสียงเป็ดร้องนะครับ ลูกเป็ดนะครับ ผมซื้อมาใหม่เป็ดคอดักเนาะเอามาไว้เล่นเอามาไว้เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับเนาะโอเค ผมใช้ตัวนี้แล้วกันนะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเนาะ ตัวนี้นะครับไวดี ไขน็อต4ตัวนะครับจบเลยนะครับ ตัวนี้มันปรับความเร็วได้ คือเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้หมดเลยอันไหนที่ผมมี <laughs> ที่ผมจะแนะนำผมแปะหมดเดี๋ยวไขควงเนี่ยผมก็แปะไว้ให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ตรงนี้ฮะตรงเลือกซื้อสินค้านี้นะครับเพื่อนๆลองเลือกชมดูนะครับ เก็บน็อตก่อนน็อตต้องมี6ตัวนะครับดูด้วยนะครับดูด้วยนะครับมี6ตัวนะครับตัวนี้ด้านนอกนี้จะเป็นแฉกนะเป็นไขควงแฉกมีแหวนนะครับนี่นะครับมีแหวนสีขาวนะครับ อย่าปนกันนะครับโอเคต่อไปยกขึ้นนะครับยกขึ้นปุ๊บ ต้องมั่นใจว่าปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้เช็คดูก่อนนะครับปิดเครื่องแล้วนะครับผมนะฮะต่อไปตรงนี้จุดอันตรายนะครับตรงนี้โคตรอันตรายเลยนะครับ ดึงออกมาตรงๆนะครับอย่างงัดอย่ายกอย่าอะไรนะครับแบบเหมือนพยายามโยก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 แล้วดึงถอยนะครับแต่ถ้ามันแบบ ถ้ามันไม่ออกจริงก็ค่อยๆอย่างนี้นะครับคีบแล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับดึงตรงๆเนาะถ้างัดเนี่ยมันตรงซ็อกเก็ตตรงนี้จะแตกนะครับโอเค ต่อไปตรงนี้เป็นไขควงดาวนะครับ6แฉก T8 นะครับผมจำไม่ผิดนะจะเป็น T8 อันนี้ไขธรรมดาเลย ไขทวนเข็มนาฬิกานะครับออกนะครับทวนเข็มนะครับ น็อตตรงนี้มี6ตัวตรงนี้ต้องระวังที่สุดของที่สุดเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เมนบอร์ดตรงนี้สังเกตว่าเรายังไม่ได้ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับจะมีไฟเลี้ยงอยู่ในวงจรตรงนี้นะครับต้องระวังนะครับอย่าให้น็อตตกไปบนนี้เด็ดขาดนะครับ สังเกตว่าผมจะไขแล้วผมจะเอานิ้วจิ้มแล้วก็ล็อกไปเลยนะครับจะไม่ให้ตกแน่นอนนะครับ เวลาผมทำเครื่องให้ลูกค้าหรืออะไรเงี้ยผมก็จะระวังที่สุดตรงนี้นะครับนี่เนี่ยโอเคเนี่ยฮะ แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับตรงนี้เป็นจุดที่บอบบางนะครับตรงนี้เคยมีลูกค้าทำหักนะครับเคยมีเพื่อนๆที่เปลี่ยนแบตเองแล้วทำหักนะครับตรงนี้ต้อง นิ้วชี้นะครับผมใช้นิ้วชี้ครับนิ้วโป้งนี้นะครับผมคล้องไว้ตรงนี้นะครับมุมนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วผมก็ดึงมาพร้อมกันดึงโยกๆนิดๆออกแรงประมาณ 30% นะครับ 50% ประมาณนี้ หลุดแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะจากนั้นเราก็รีบถอดขั้วแบตเลยครับ โอเค นี่นะครับ แล้วเราก็วางบอร์ดไว้ให้เป็นที่นะครับ จากนั้น นี่นะฮะ ไขน็อต3ตัวอยู่ที่แบตเตอรี่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับพยายามอย่าให้น็อตร่วงไปตัวเนี้ย มันถ้าร่วงไปปุ๊บมันจะเข้าไปในนี้นะครับเข้าไปด้านในแล้วก็ไปตกอยู่ในดอกลำโพงนะครับไปติดอยู่ในดอกลำโพงนะแต่ถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้นะครับแต่ว่าถ้าบางทีเราไม่ระวังเราจะหาน็อตไม่เจอเพราะน็อตจะไปแอบซ่อนอยู่ในตัวดอกลำโพงนะครับ เพราะถ้ามันตกไปปุ๊บเนี่ยแม่เหล็กมันจะดูดฟึบเข้าไปในดอกตรงนี้เลยนะครับ โอเคนี่นะครับโอเคผมลืมตรงนี้นะตรงนี้นะครับ ให้อย่าดึงขึ้นมาตรงๆนะครับอย่าดึงนะฮะอย่าดึงขึ้นมาตรงให้ดึงบิดนะครับ นะฮะ ให้ดึงด้านล่างนะครับผมจับสายแพรไอ้สายปลั๊กไฟด้านนี้นะครับแล้วก็เอานิ้วเกาะที่ขาด้านล่างนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าดึงขึ้นมาตรงๆนะครับถ้าดึงตรงปุ๊บเนี่ยปลั๊กตรงนี้ซ็อกเก็ตตรงนี้จะงอนะครับไม่หักก็งอนะครับเวลามันงอผิดรูปเนี่ยเวลาเราเอาบอร์ดกดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้แบบเราเสียบแล้วปลั๊กมันจะไม่ตรงนะฮะไม่ตรงเดิมมันจะทำให้ช็อตได้นะครับ ต้องดึงแบบนี้นะครับดึงแล้วบิดนะครับ สังเกตนะครับ ผมดึงด้านล่างนะครับผมก็บิดออกมาอย่างนี้นะครับเนี่ยครับมันจะอยู่นี้เนาะ เราดึงนะครับดึงแล้วให้มันบิดขึ้นมาแล้วก็สไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับเวลาใส่เหมือนกันเราใส่ก็กดลงไปแล้วก็บิดลงอย่างนี้นะครับ ดึงแล้วก็บิดออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ไปโดนตรงซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับถ้าซ็อกเก็ตตรงนี้ผิดรูปเนี่ยเราจะเสียบปลั๊กไม่ได้ละพอเสียบปุ๊บถ้าปลั๊กมันผิด pin มันไม่ตรงเนี่ย เมนบอร์ดจะช็อตละคราวนี้งานเข้าเลยนะครับงานใหญ่เลยนะครับ โอเคหลังจากที่เราเอาแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับผมนะฮะกันก็เอาแบตก้อนเก่าออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะแบตก้อนเดิมนะฮะ แยกไว้นะครับแบตก้อนใหม่นี่นะครับ ใส่ไปตรงๆเลยใส่ไปเหมือนท่าเดียวกันเลยนะครับใส่ไปปุ๊บแล้วก็กดเลยนะเรียบร้อย แค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผมนะฮะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ใส่น็อต แค่นี้จบเลยนะฮะ ต่อไปก็ทำวิธีการเดิมนะครับก็คือเหมือนกับการที่เราถอดเนาะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปทีละสักขั้นตอนนะฮะใส่น็อตเข้าไปพยายามใช้นิ้วประคองอย่าให้น็อตหลุดน็อตร่วงนะครับอันตรายสุดๆนะฮะ อย่างเงี้ยถ้าน็อตร่วงเข้าไปเงี้ยเราก็ต้องไปแกะใหม่นะครับ โอเคนี่ฮะนี่ปึ๊บ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่แบตเตอรี่เนี่ยทุกก้อนที่ผมมีนะที่ผมจำหน่ายนะครับนะผมก็จะ test หมดแล้วนะครับก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับเพื่อความมั่นใจเนาะนะฮะบางทีส่งไปส่งมานะครับเนาะอย่าบางทีลูกค้าอยู่ไกลส่งไปแล้วอยากให้จบงานนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยถ้าเราใส่ดีเนี่ยซ็อกเก็ตนี้มันจะอยู่แบบสวยงามคงที่เลยนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้ผมใส่ขั้วแบตแล้วนะครับมีไฟแล้วนะครับอันนี้ต้องระวังแล้วนะฮะนะฮะ โอเค นี่นะครับ ความรู้สึกได้นะครับให้มองร่องด้านบนนะครับนี่นะฮะ ความ นี่นะฮะให้มองร่องด้านบนนะครับว่าต้องไม่มีตัวซ็อกเก็ตแบบ pin โผล่มานะครับถ้าโผล่มาแสดงว่าผิดแล้วนะครับแสดงว่ามันอาจจะไม่เข้ารูปแล้วนะครับผมนะฮะต้องประคองให้ดีนะครับผมนะฮะใช้แรงกดประมาณ 30-50% นะฮะมันจะแบบ มันจะเข้าแบบจึ๊บเลยนะครับถ้ามันแข็งๆขืนๆแสดงว่ายังไม่ตรงนะครับต้องระวังนะฮะ อย่างเงี้ยคือเข้าแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะถ้ามันเข้าจะรู้สึกเลยว่ามันเข้าแบบชึบเข้าไปนะครับ แต่ถ้ามันแบบกดแล้วมันแข็งเป๊กอยู่แสดงว่ามันไม่พินมันไม่ตรงนะครับต้องระวังดีๆนะครับใส่ให้ตรงนะฮะถ้าใส่ไม่ตรงเนี่ยพลาดงานเข้าเลยนะครับ โอเคจากนั้นใส่ปลั๊กตัวนี้เนาะยังไม่ต้องใส่น็อตเนาะ ผมลอง test ก่อน test ชาร์จก่อนเสียบสายชาร์จว่ามีไฟวิ่งขึ้นไหมอะไรไหมปกติไหมสมบูรณ์ไหมนะครับถ้าเป็นไม่ได้ลองเปิดฟังสักนิดนะครับเปิดฟังเพลงสักนิดนึง เราไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบว่าต้องประกอบให้เสร็จอะไรอย่างนี้นะค่อยๆทำไปนะครับทีละขั้นตอนนะครับ เนี่ยอันเนี้ยได้ละโอเคมีลำโพงแค่ดอกเดียวเนาะเสียงก็จะแบบงั้นๆนะฮะ โอเค ต่อไปตัวนี้คือผมลองชาร์จแล้วชาร์จได้นะครับลองเปิดได้อะไรได้นะครับต่อไป อันนี้สำคัญเหมือนกันเหมือนการถอดเลยการใส่เนี่ยนะฮะตรงเนี้ย ผมเอานิ้วจับไว้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ส่วนใครที่ต้องการแบตเตอรี่นะครับให้กดที่มุมขวาไอ้มุมซ้ายล่างนะครับเนาะผมจะแปะตะกร้าไว้นะครับที่เมนูที่ขึ้นว่า เลือกสินค้านะครับเนาะนะฮะลองกดเลือกดูแล้วกันนะครับผมนะฮะผมมีแบตไว้ พร้อมให้ลูกค้าไปเปลี่ยนได้เลยนะครับมีราคาพิเศษราคาช่างราคา สำหรับ ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับราคาสำหรับช่างแต่สำหรับช่างนี่ต้องซื้อเยอะหน่อยนะครับก็ซื้อเป็นล็อตอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้ราคาช่างนะครับเนาะนะฮะยังไงก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่นะฮะต้องระวังตรงน็อตที่สุดสังเกตผมจะ ประคองน็อตไว้ตลอดนะครับจะไม่ปล่อยให้หลุดมือเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะโอเคจากนั้นก็ขันน็อตปิด ปึ๊บ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับตรงนี้จริงๆอ่ะถึง บางทีอ่ะที่โรงงานเขาประกอบมาเนี่ยมันจะมีรอยเหมือนแบบลำโพงเนี่ยมันหนีบสายไฟตรงนี้อยู่นะครับจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ควรจะให้มันหนีบนะครับเราควรจะดันหลบอย่างนี้นะครับ ดันหลบแล้วก็ใส่ลำโพงไปนะครับไม่ให้ตัวลำโพง2ตัวเนี่ยหนีบสายไฟอยู่นะครับเช่นถ้ามันหนีบเนี่ยอาจจะทำให้ไปอุดรูหรือไม่ก็ลำโพงมันจะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเนาะหรืออาจจะแบบค้ำๆอะไรอย่างนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงนะครับยังไงเราก็ดันหลบไปก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยใส่ลำโพงนี้นะครับ งั้นก็ใช้ตัวนี้เนาะผมใช้ตัวนี้เนาะไวดีนะครับ แต่จริงใช้ไขควงแฉกธรรมดาก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับแค่นี้จบเลยนี่จบงานเลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่มองหาแบตสำหรับเปลี่ยนเนาะนะฮะดูคลิปแล้วก็ อยากจะสั่งแบตเนาะก็กดที่ลิงก์นะฮะด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับเนาะจะมี เป็นปุ่มนะฮะเลือกสินค้าอยู่นะครับเนาะยังไงเพื่อนกดเลือกดูนะครับถ้าถูกใจก็สั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการจัดส่งให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณล่วงหน้านะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับพูดตรงๆนะฮะขอบคุณนะฮะ โอเคจากนั้นก็ปิดฝาหน้านะครับ เรียบร้อยแค่นี้เองอ่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แล้วก็ใส่เคส เมื่อกี้น็อตด้านบนเราไม่ได้คลายเนาะนะฮะแต่ถ้ากรณีถ้าเพื่อนๆแบบว่ากดไอ้ตรงที่เรากดซ็อกเก็ตบอร์ดอะที่เรากดแล้วมันไม่ลงอะก็อาจจะคลายน็อตตรงนี้ช่วยนะครับเพื่อกรณีให้มันกดแล้วมันกดลงง่ายขึ้นนะครับเนาะ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เปลี่ยนแบตลำโพง Marshall Ableton เองเนาะนะฮะสามารถสั่งซื้อแบตได้เลยนะครับผมนะครับขอหน่อยขอขายของหน่อยนะฮะก็กดที่ลิงก์ด้านซ้ายมือล่างนะครับเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะครับที่ปุ่มเลือกสินค้านะครับผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วตัวเนี้ยแล้วก็ test ชาร์จนะครับ test ชาร์จ นะฮะโอเค นี่นะ วิ่งอยู่ กระแสชาร์จ โอเค คือเงื่อนไขเขาจะมีอยู่2เงื่อนไขนะครับก็คือ1สถานะชาร์จต้องวิ่งนะฮะ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะฮะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรถ้ามีไม่มีมิเตอร์ไม่เป็นไรนะฮะให้เสียบชาร์จทิ้งไว้แล้วสังเกตตอนนี้มี3ขีดถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับขึ้นไป4ขีด5ขีดก็ถือว่าผ่านแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้ด้วยความที่ผมเป็นช่างเนาะผมก็จะ test ข้อมูลให้ลูกค้านะครับ test เขาเรียกอะไร test กำลังไฟ test กระแสไฟ test อะไร test โวลต์ให้ลูกค้านะครับให้ลูกค้าดูว่านี่นะมันเข้าแล้วนะมันสมบูรณ์นะมันอยู่ในมาตรฐานนะอะไรนะครับ นี่นะ โอเคต่อไป เรียบร้อยนะครับก็เบื้องต้นก็ ชาร์จผ่านต่อไปก็เปิดเพลงนิดนึง เปิดเพลง โอเคเร่งเสียง ได้ปกติฟังได้ปกติแล้ว